สวัสดีครับ เราสืบพันธุ์เพศหญิงครั้งที่สอง นะครับ รูปที่เห็นนี้เป็นรูปจากหนังสือของ Bio by Ten หนังสือของพี่เต็นนะครับ ปัจจุบันเขาจบแพทย์ไปแล้ว ตอนนี้เป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่ที่ไหนสักแห่ง อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ก็รูปเนี่ยเป็นรูปอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิง ก็ตรงเนี้ย ovary ก็คือรังไข่ รังไข่ก็เป็นที่สร้างไข่ เอาง่ายๆคือสร้างไข่ อันนี้คือ oviduct คือท่อนำไข่ คือพอสร้างไข่เสร็จแล้วไข่มันจะมารอแถวๆเนี้ย แล้วรออสุจิมาผสมอะไรทำนองเนี้ยแหละครับ แล้ว uterus ตรงนี้ คือมดลูก endometrium นี่ก็คือ ชั้นเยื่อบุ ชั้นเยื่อบุผิวมดลูก endometrium เนี่ยจะมีความหนาต่างกันในรอบเดือน คือไอ้วันที่มีประจำเดือนนะครับ endometrium มันจะสลายออกมาเป็นเลือดอะไรทำนองเนี้ย แล้วอันนี้คือ cervix คือปากมดลูก อ่า มันเป็นที่ติดเชื้อ เอช พี วี หรือเชื้อมะเร็งปากมดลูกนั่นเอง แล้วไอ้นั่นของผู้ชายก็จะเข้ามาได้แค่นี้ จะเข้ามาลึกกว่านี้ไม่ได้ จึงเห็นปัญหาในหนัง เอ วี ว่าทำไมมันเข้าไม่ได้สักทีอะไรทำนองเนี้ย อันนี้เพื่อ for education นะครับ เพื่อการศึกษา อันนี้ไม่ได้ลามกอะไร ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น ถ้าเกิดอยากดูหนัง เอ วี ก็ไปดูที่อื่น ดูที่นี่ไม่มีฉาย โอเคปะ ก็อันนี้คือวาไจน่า นี่คือช่องคลอด อ่า เป็นรูปที่บอกว่าไข่เป็นยังไงมั่ง ในในหนึ่งรอบเดือน อันนี้คือเป็นรอบเดือนต่างๆของผู้หญิงนะครับ ก็เริ่มต้นจากวันที่ศูนย์ก่อน อันนี้ก็คือ primary oocyte จำนวนมากประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น ฟอง หยิบมาตรงนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือ primary oocyte นั่นเอง แล้วมันถูกล้อมรอบด้วย follicular cell เป็นเห็นเป็นขีดๆอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะเลือกมาหนึ่งฟอง พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ follicular cell อ่ะ มันก็ค่อยๆแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆ แล้วมันค่อยๆโตไปเรื่อยๆ โตไปเรื่อยๆ พอถึงรูปนี้มันจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีช่องว่างอยู่ ช่องว่างตรงเนี้ยเรียกว่า antrum อ่า แล้วก็แบ่งเซลล์จนได้ใหญ่มาก จนได้ follicle ใหญ่มากตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็น follicle ที่โตเต็มที่แล้ว หรือจะเรียกว่า Graafian follicle ก็ได้ พอมันใหญ่มากแล้วอ่ะ มันก็แตกออกดี พอแตกออกแล้วก็จะมีไข่โผล่ออกมา อันนี้ก็คือ secondary oocyte จากตรงเนี้ยมันเป็น primary อยู่ใช่ไหม แล้วมันก็เกิดการแบ่งเซลล์มาจนถึง secondary oocyte อืม ก็เกิดการตกไข่ ovulation ในวันที่ สิบสี่ พอดี แล้ว follicular cell อ่ะ มันก็ค่อยๆ มันก็กลับมารวมตัวกันใหม่อีกครั้ง แล้วก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีเหลือง พอเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วมันก็ชื่อว่า ไอ้ตัวนี้มันมีชื่อว่า corpus luteum corpus luteum จะมีสีเหลือง มันก็สร้างฮอร์โมนมา ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวในทีหลัง กล่าวในตอนหลัง แล้ว corpus luteum มันก็ degenerate ลงเรื่อยๆ ก็คือฝ่อลงเรื่อยๆ กลายเป็น corpus albicans เป็นสีขาวๆ สีเผือกๆ หน่อยในวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นในหนึ่งรอบเดือนการเปลี่ยนแปลงของไข่ในผู้หญิงนะครับ อ่า แล้วรูปนี้ เป็นรูปอลังการมาก ใหญ่เฟอร์ ขออธิบายซ้ำด้วยรูปสวยๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น follicle รอบๆเนี่ยเป็น follicle ตรงกลางเนี่ยเป็น primary oocyte มันก็ค่อยๆเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่า follicle มันโตอย่างเดียวใช่ไหม เนี่ย แล้วมันก็เกิดช่องว่างตรงกลางเนี่ย เรียกว่า antrum ตรงนี้ไม่ใช่ ovum นะ ไม่ใช่ ovum ไม่ใช่ อ่า แป๊บหนึ่ง มันไม่ใช่ ovum มันเป็น oocyte แล้วมันก็โตไปเรื่อยๆ จนเกิดช่องว่างขนาดใหญ่มาก แล้ว follicle มันก็ใหญ่เว่อร์ๆอ่ะ ใหญ่เชี่ยๆใหญ่สัสๆอ่ะ เข้าใจปะ พอมันใหญ่สัสๆแล้วมันก็แตกออกอ่ะ แตกออกมา อุ้ย อุ้ย หลุด มันก็แตกออกมา ovulation ก็คือการตกไข่ แล้วเนี่ยมันก็ออกมา เป็น secondary oocyte คือในในระหว่างเนี่ย มันก็เกิดการแบ่งเซลล์นะ ไอ้ตรง oocyte ตรงเนี้ยมันก็แบ่งเซลล์ จาก primary ก็กลายเป็น secondary แล้วไอ้ตรงเซลล์ follicle อันนั้นที่มันอยู่รอบๆอ่ะ จริง แล้วก็มันก็เปลี่ยนชื่อเป็น corona radiata คือมันมีลักษณะคล้ายๆพระอาทิตย์น่ะ โคโรนาแบบ เคยดูแบบปรากฏการณ์โคโรนาอะไรอย่างงี้ไหม ที่มันอยู่ดวงอาทิตย์เออช่างมันเถอะ อ่า แล้วไอเนี่ย follicle ที่มันแตกออกแล้วมันก็กลับมารวมตัวกันใหม่ แล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น corpus luteum corpus luteum อ่ะ มันก็สร้างฮอร์โมนใช่ไหมฮอร์โมนอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะบอกทีหลัง ตอนนี้ให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนเป็นยังไงมั่ง แล้ว corpus luteum มันก็ degenerate ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็น corpus albicans ซึ่งในที่นี้มันไม่ได้บอก corpus albicans น่ะจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นแบบ อ่าเป็นแบบคล้ายๆบาดแผล แต่ก็ไม่เชิงอ่ะ มันจะกระจายอยู่ในรังไข่ ในม้วนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ม้วนต่อไปเดี๋ยวจะได้รู้เลยว่า corpus luteum มันสร้างอะไร แล้ว อะไรเป็นตัวกระตุ้นให้มันตก อะไรเป็นตัวกระตุ้น ฮอร์โมนอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้มันตกไข่ แล้วอะไรอีกมากมาย แล้วอะไรที่ทำให้ผนังมดลูก หนา เหนียว เออ เดี๋ยวคราวหน้าได้รู้แน่ สำหรับม้วนนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อ่า มั้งครับ <laughs>